รายการของเรานะคะเข้าสู่ย่างปีที่ 19 แล้ว
ใครรู้ตัวว่ามานานมากที่สุดเลยมีไหมแอร์กี่ปี
นานมากอ่ะ หลังสตรอเบอรี่ชีสเค้กสักพักจำได้นะ
ต้องมี 10 ปี
แอลว่ามี 10 ปี
ต้องมี 10 ปีนะ
15 ปีอะครับ
ร้อน 15
ตอนนั้นผมอายุ
ปี
18อะครับ ออกจากบ้าน AF มาก็คือมาที่ Polyplus เนี่ยก็คือมาศึก12ราศีครับ
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่
ประมาณ 21 ครับผม 33 นะครับ 33 แล้ว
แต่แม่คิมมาตั้งแต่สตูดิโอตัวนี้ยังเป็นถนนลูกรังนะคะ
เวลาถามเนี่ยต้องอย่าถามที่ผ่านมาจำไม่ได้
อ๋อ
อย่างแรกอย่างที่สองคือที่มาวันนี้เนี่ยเพราะว่าคิดว่านี่คือครั้งสุดท้ายแล้ว เวลาจะมารายการเดี๋ยวก่อน
ยัง
จะมารายการนี้ต้องทำบังสกุลเก๊ต่อ
คิดว่ารายการเรามีทีเด็ดอะไรชอบอะไรบ้าง
พิธีกรค่ะ
พิธีกรฟันทิ้งอ่ะฟันทอง
ต่างกับพี่มาก
ทำไมอ่ะ
พี่ไม่ชอบพิธีกร
ไอ้เหรอไปโกรธเขาทำไมอ่ะ
ลุงอะไร แล้วก็หนูรู้สึกว่าที่อยู่ได้นานด้วยก็เพราะอาจารย์รักด้วย
เวลาดูแล้วแม่นด้วย
รายการนี้นะเป็นรายการแรกในประเทศไทยที่เอาเรื่องราวของดวงชะตาราศีมาทำนายทายทักเมื่อก่อนประเทศไทยไม่เปิดโอเพนให้กับรายการประเภทนี้แล้วเขาก็ทำขึ้นมาแล้วผู้คนก็ตอบรับ แบบโอ้โหเรตติ้งช่วงบ่ายของช่อง 3 ก็ดีงาม
เพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วเพราะว่าโหใครจะไม่ดูดวงมึงอ่ะเขาก็อยากดูดวงอัปเดตแล้วที่นี่ก็เป็นที่เดียวที่มันแบบว่าอุ้ยมีดาวลงดารามาแล้วก็แบบอุ้ยคนนั้นเขาเป็นเหมือนเราหรือเปล่าเขาอยู่ราศีเราหรือเปล่าดวงชะตาตอนนี้เราเป็นยังไงก็อัปเดตกันที่ศึก12
ยังอีกยังไม่คิดจะพูดอะไรอีก
ไม่รู้ตัวจริงๆ
เนี่ยพยายามพูดยื้อไว้ให้คิดว่าจะพูดอะไรต่อ
จากคนนี้ยังไม่ได้พูด
คนนี้
ไม่พูดเลยไม่พูดเลย
แต่เสื้อเขาตะโกนมากเลย
ครับรู้สึกดีกับมันอะไร
จริงๆผมเป็นคนชอบดูดวงอยู่แล้วครับผมแล้วก็จะติดตามตั้งแต่สมัยผมอยู่ประมาณสักป.1 ป.2 ครับผมก็ดูมาตลอด
ยังอะไรยังไม่พูด
แต่ผมมีสิ่งที่อยากจะพูด
เชิญครับ
คือผมรู้สึกว่าชื่นชอบของขลังที่อาจารย์รักให้ เพราะว่าเวลาเอาไปปล่อยราคาดีมาก
ให้เป็นตัวแทนเลยเป็นตัวแทน
ขอบคุณคุณผู้ชม
ก็ขอบพระคุณนะคะแฟนๆของศึก 12 ราศีนะคะที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะก็ขอให้ศึก 12 ราศีนะคะเป็นความสนุกสนานแล้วก็เป็นความชื่นบานยามเที่ยงไม่ว่าจะอยู่เวลาไหนตอนไหนก็ขอให้อยู่คู่กับคนไทยตลอดไปขอให้ทุกคนอัปเดตข่าวอัปเดตดวงแล้วก็มอบความสนุกคึกคักให้กับคุณผู้ชมตลอดไปแล้วกันนะคะ
เยี่ยม